สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะก็อยู่ดอนเมืองนะคะ เดี๋ยวก็จะไปเจอเพื่อนที่สยามนะคะ ครั้งนี้บ๊อบได้ขึ้นมาประมาณสี่วันนะคะ ก็มาดูกันว่าจะได้
น่ากินมาก ที่ร้านอะไรนะคะ จากึมซอง ชิมกันค่ะ อะไรนะคะ จำจาจังแมน อันนี้คือ จำปง อ๋อ อันนี้จะจังเมียนปะ
ว้ามาทำสารเลยนะคะ ด้วยความที่อยากกินเฉาก๊วยมากนะคะ ร้านนี้คือร้านทิ้งทิ้งบิงซูน้ำขิงนะคะแอทธรรมศาสตร์รังสิตด้วยความที่อยากกินมาก อร่อยมาก กินเพลินคนเดียว ว้ามาโรงแรมเลยละกันนะคะ วันนี้เดินทางเหนื่อยมากแบบกระเป๋าด้วยอะไรด้วยเลยไม่ได้ถ่ายนะคะโฮสเทลที่มาชื่อว่าไอย่าโฮสเทลนะคะคืนละพันหนึ่งร้อย กว่าบาทนะคะก็มาทำธุระแถวธรรมศาสตร์รังสิตนะคะ ก็อยากจะโชว์โรงแรมให้ดูนะคะ ก็เข้ามานะคะ เป็นกระจกคือจองไว้สองเตียงนะคะ เพราะว่าคิดว่าเพื่อนจะมานอนด้วยนะคะ ก็อุบิเหตุนิดหน่อยก็ไม่เป็นไรคนเดียวนะคะ อันนี้ก็เป็นแบบแนวโซนไทยจีนนะคะมีโต๊ะตู้ทีวีนะคะแอร์แล้วก็อันนี้เป็นชั้นสองก็ไม่สูงมากแต่ก็โอเคนะคะ อยู่ติดทางลงสะพาน ก็ เป็น วิว ซึ่งก็โอเคนะคะ หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาทในนี้ก็จะมีอาหารเช้านะคะ ก็เลือกได้หนึ่งอย่างนะคะ จากเมนูที่มีประมาณ สี่ห้า เมนูนะคะ มีรถบริการส่งสนามสอบนะคะ ถือว่าสะดวกประมาณหนึ่งนะคะ อาบน้ำนะคะ ข้าวเหนียวเซเว่นมากินนะคะตอนนี้ อาหารมื้อเช้าค่ะ จากที่หลงกันมาอย่างยาวนาน หากุญแจแป๊บนึง เจอกุญแจแล้วค่ะ มาห้องแล้วทุกคน ชีวิตต้องเหนื่อยขนาดนี้เลยอะค่ะ วันนี้หลงไปเยอะมาก หลงไปเกษตรค่ะทุกคน ก่อนที่จะเหนื่อยไปมากกว่านี้ เดี๋ยวขอไปอาบน้ำก่อนนะคะ กลับมาจากอาบน้ำแล้วนะคะ วุ่นวายมาก เมื่อกี้ก็คงจะฟังไม่รู้เรื่อง คือจะรูมทัวร์ให้ดูนะคะว่าที่นี่มีอะไรบ้างนะคะ ห้องก็จะเป็นห้องแบบไซส์มินิเล็กๆ เตียงนอน ทีวีนะคะ ก็มีโคมไฟ มีชั้นวางนิดหน่อย โซฟานะคะ เดี๋ยวอ่างล้างหน้านะคะ ก็จะประมาณ หกร้อยห้าสิบ นะคะ เพราะว่าสองคืน พันสามร้อย ที่พักที่นี่นะคะ ชื่อว่า Triple C Hostel นะคะ อยู่หน้าสนามบินดอนเมืองเลยนะคะ เหมาะสำหรับใครที่จะมาพักแบบพักผ่อนก่อนจะเดินทางต่อ สวัสดีค่ะ ก็แต่งตัวเสร็จแล้วนะคะ รอเพื่อนมารับนะคะ เดี๋ยวก็จะไปนครนายก
อยู่อะไรนะเขื่อนขุนด่านปราการชล
เขื่อน ถูกต้อง
เรา plan กันไว้นะคะว่าจะเดินทางไปนครนายกเขื่อนขุนด่านปราการชลค่ะขอมีสาระนิดนึงนะคะเขื่อนขุนด่านปราการชลนะคะถูกสร้างขึ้นเป็นแหล่งน้ำเพื่อการชลประทานนะคะในโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำรินะคะและวันนี้จุดมุ่งหมายของเราก็คือออกตามหาความเขียวนะคะยังยังไม่เขียวพอค่ะทุกคนมันมีความเขียวมากกว่านี้อีกขั้นแรกนะคะเราก็จะทำการติดต่อเรือหางยาวนะคะเพื่อจะเดินทางไปหาความเขียวเราไปกับเพื่อนสามคนนะคะก็เลยจะต้องซื้อตั๋วคนละสองร้อยบาทนะคะเป็นการจอยทริปเรือหางยาวกับนักท่องเที่ยวท่านอื่นๆนะคะส่วนใครที่มาเป็นกลุ่มเยอะๆนะคะอาจจะเจ็ดคนอะไรเงี้ยก็อาจจะเหมาเรือหางยาวได้ราคา หนึ่งพันห้าร้อย บาทออกเดินทางได้เลยค่ะส่วนตัวของเราที่ไปวันนั้นนะคะนักท่องเที่ยวจะมาเรื่อยๆก็คือซื้อตั๋วแป๊บเดียวก็ไปขึ้นเรือได้เลยอะไรเงี้ยไม่ต้องรอนะช่วงนั้นนะคะเป็นช่วงหน้าฝนพอดีนะคะเราออกเดินทางเดือนกรกฎาคมนะคะปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคือกำลังเขียวพอดีนะคะช่วงเวลาที่ควรจะไปก็คือช่วงเดือนกรกฎาคมสิงหากันยานะคะเป็นช่วงหน้าฝนที่มีน้ำพอดีมีความเขียวเกิดขึ้นนะคะถ้าไปผิดฤดูเนี่ยความเขียวนี้จะกลายเป็นสีน้ำตาลทันทีอันนี้ไม่รู้นะเราอ่านจากรีวิวมาเรานั่งเรือไปประมาณสิบห้านาทีนะคะก็จะถึงจุดแรกนะคะที่จะชมธรรมชาติกันนะคะก็อันนี้ชมระหว่างทางไปก่อนนะคะมันสวยมากจริงๆค่ะทุกคนขอเสริมนิดนึงนะคะอันนี้จากที่อ่านรีวิวก่อนเดินทางนะคะสำหรับคนที่จะเดินทางจากกรุงเทพนะคะในตอนเช้าเราควรที่จะวางแผนออกเดินทางในตอนเช้านิดนึงนะคะเพื่อให้ไปถึงเขื่อนขุนด่านปราการชลไม่ติดเที่ยงมากเกินไปนะคะเพราะว่าช่วงเวลาเที่ยงเนี่ยอากาศค่อนข้างอบอ้าวนะคะรวมถึงนักท่องเที่ยวอะไรเงี้ยเราคิดว่าน่าจะเยอะนะคะเพราะว่าตอนที่เราไปเราไปติดสายใช่ไหมแต่จังหวะที่เรากลับมาเนี่ยกำลังจะกลับจะมีนักท่องเที่ยวทยอยมากันเยอะขึ้นนะคะเพราะฉะนั้นช่วงเวลาที่ควรจะเดินทางถ้าให้เราแนะนำนะก็ให้ไปถึงสักสายๆนิดนึงอะไรเงี้ยกำลังดีค่ะและแล้วนะคะก็มาถึงจุดแรกนะคะที่พี่ขับเรือจอดให้เราลงชมธรรมชาตินะคะจุดนี้นะคะก็จะจอดให้เราชื่นชมธรรมชาติแล้วก็มีเวลาเป็นของตัวเองนะคะสี่สิบนาทีในการเดินเที่ยวชมนะคะไปปะทะความเขียวกันค่ะ
สวยจริง ยอง
จะไปตัดวิดีโอเหรอ
ใช
เขาจะลงไง
่ YouTube
อ๋อจริงเหรอเราจะอยู่ใน YouTube ด้วยเหรอ
ใช้เวลาประมาณ สี่สิบ นาทีใช่ไหม ตอนนี้เราอยู่ที่เขื่อนขุนด่านปราการชลนะคะ
นี่คือโทษของการที่ไม่หาข้อมูลมาให้แน่นพอนะคะ
สุดแล้ว หรือว่า
คือพอไปถึงอะมันจะมีทางเดินสองทางใช่ไหม
มันหมดแล้วเหรอ
เป็นทางที่เหมือนจะขึ้นเนิน แล้วก็มีหญ้าเขียวๆอะไรเงี้ยเป็นทางเดินเหมือนกันนะคะ แล้วก็มีทางด้านล่างที่เลียบน้ำนะคะ
มันน่าจะมีอีก
คือเราไม่รู้นะคะว่ามันต้องไปทางไหนแต่แบบมันพอเห็นความเขียวแล้วก็เดินตรงไปทางเขียวก่อนนะคะ
เดินขึ้น
ก่อนที่จะไปทางน้ำ ซึ่งพอทีนี้มันทำให้มันก็ขึ้นสูงขึ้นเรื่อยๆใช่ไหม ก็เหนื่อยแหละ จริงๆถ้าเดินข้างล่างคือสบายกว่าเยอะเลยอะไรเงี้ย มันตันค่ะทุกคนเหมือนกับว่ามันก็ขึ้นเนินสูงเพื่อที่จะลงไป
สุดแล้วเหรอ
ตรงธารน้ำเหมือนกันอะไรเงี้ย คือเหมือนมันไปบรรจบอยู่ตรงนั้นเหมือนกัน จริงๆเดินทางข้างล่างก็ง่ายกว่า แต่ทางข้างบนก็สวยกว่าอะไรเงี้ย วิวก็ได้กว้างกว่าด้วย นั่นก็คือหอบนะทุกคน <laughs> ขำตรงที่ไม่มีใครเดินขึ้นมาเลยนอกจากพวกเราสามคนเนี่ย <laughs> แต่มันสวยจริงๆเนี่ยทุกคนลองดูสิ เหมือนกับเป็นทางเลียบน้ำอะ ข้างล่างก็คือเดินได้ แล้วข้างข้างบนก็มีทางเดินเป็นทางแบบเหมือนทางคนเดินอะไรเงี้ย คิดว่าก็คือแล้วแต่เราเลยว่าจะไปทางไหนเงี้ย
ข้างล่างเป็นน้ำ ตรงนี้ต้องเป็นจุดถ่ายรูปแน่เลย
ค่ะ นี่แหละค่ะที่เราบอกว่าก็คือสุดท้ายก็เดินลงไปใช่ไหม ตรงเนี้ยคือค่อนข้างที่จะลื่นนะ เราลื่นอยู่สองครั้งได้มั้ง คือมันเป็นโคลนนิดนึงอะไรเงี้ย คือมันไม่ได้เป็นโคลนเละนะ แต่มันเป็นฝนตกอะไรเงี้ย แต่ไม่เป็นไรค่ะ ลื่นก็ไม่เป็นไร เพราะว่าที่เห็นอยู่คือสวยมาก ไม่เสียดายที่ไปอ่ะ คือเสียดายที่ไม่ได้ไปมากกว่า เรามัวแต่บ่น เรายังไม่ได้บอกเลยนะคะ ว่าจุดนี้นะคะเป็นจุดแรกนะคะ ก็คือน้ำตกเขางามงอนนะคะ น้ำก็คือน่าจะเป็นน้ำจากน้ำตกเขางามงอนนะคะ กว่าจะรู้นะคะว่าต้องเดินไปอีกนะคะ ก็ผ่านไปประมาณ สิบถึงยี่สิบ นาทีแล้วนะคะ แต่สุดท้ายเราก็เดินไปอยู่ดีนะคะ ก็เดินไปเรื่อยๆตามทางเลียบริมทางนะคะ จะมีทางเดินไปเราเดินแทบที่จะไม่สนใจเพื่อนเลยหรือเปล่าอะ คือรูปก็ไม่ได้ถ่ายอะทุกคน คือทุกคนได้ยินเสียงน้ำไหลไหมคะ คือมันดีมากจริงๆจนเพลินอะ
เราให้ดูวิวข้างล่าง
ข้างหน้านะคะเป็นทางเดินไปถึงน้ำตกเลยนะคะ ก็คือที่เราบอกน้ำตกเขางามงอนนะคะ
สวยไหม
ก็เดินไปเรื่อยๆเพลินๆนะคะ คือเพลินมาก เพลินจนอยู่ๆเพื่อนก็วิ่งมานะคะ แล้วก็บอกว่าหมดเวลาแล้ว สี่สิบ นาทีอะไรเงี้ย ให้กลับไปที่เรือนะคะ ก็คือรีบแบบเดินไป <laughs> ขึ้นเรือนะคะ เพราะว่าเผื่อคนจะ
ช้าหมดแล้ว
แบบทุกคนจะรออยู่อะไรเงี้ย
ไปแล้ว
ตอนเดินกลับนะคะ ก็เลยเพิ่งมารู้ว่า
ต่อไปกัน
อ๋อ เออ ทางมันแคบมากจริงๆทุกคนเนี่ย
อันนี้คงถ่ายไม่ได้เดินยากมาก
ออกเดินทางสู่จุดที่สองนะคะ เหมือนเมื่อกี้จะไปจุดที่ไกลกว่า แล้วก็กลับมาจุดที่ใกล้กับเขื่อนมากกว่านะคะ
เขาช่องลมค่ะ
เขาช่องลมค่ะ ก็คือมีทางเดินไปน้ำตกเหมือนกันนะคะ จากที่ถามพี่ที่เดินไปแล้วก็เดินกลับมานะคะ แล้วเขาบอกว่าสวยนะคะ แต่ว่ามันเดินยากนิดนึงอะไรเงี้ย ทุลักทุเลนิดนึง ถอดรองเท้าถุงเท้าอะไร เพื่อที่จะข้ามน้ำตกไปอีกฝั่งหนึ่งค่ะ เป็นทางเดิน พี่เขาบอกว่าเออแบบทางมันค่อนข้างที่จะลื่น แนะนำว่าอยู่แถวนี้ดีกว่าอะไรเงี้ย เราก็เลยโอเค นั่งชิลๆ สี่สิบ นาทีตรงนี้ละกัน คือวิวมันก็สวยมากนะคะ เอาจริงๆ คือกล้องมันไม่สามารถที่จะถ่ายความสวยนี้มาได้หมดนะคะ
ชิวๆ ถ้าไม่ค่อยลง นั่งชิว
นั่งชิลๆฟังเสียงน้ำไปสักพักนะคะ ก็มองนาฬิกาอีกทีก็ผ่านไปแล้ว สี่สิบ นาทีนะคะ เขาช่องลมเป็นอะไรที่สวยมากนะคะ ธรรมชาติสมบูรณ์แล้วก็ทำให้เราดื่มด่ำกับช่วงเวลาได้อย่างดีเยี่ยมเลยล่ะค่ะ อืม จะบอกยังไงดีอ่ะ ไม่อยากจะจากเลยอ่ะ
แล้ว เดินเหนื่อยมากคลัสหอบคลัส
และความท้าทายนะคะ ก็ไม่ได้อยู่ที่ขาไปที่เราจะเดินทางไปเที่ยวกันนะคะ แต่เป็นขากลับค่ะทุกคน
ไม่ชอบ
คือบันไดค่ะทุกคน คือมันสูงมากนะคะ แบบจำไม่ได้ว่าตอนนั้นคือได้นับขั้นบันไดหรือเปล่านะคะ
ให้นิดเดียวเอง
แบบเพราะเหนื่อยมากนะคะ หยุดเดิน หยุดเดิน คือขำเพื่อนบ้างเหมือนกัน แล้วก็ขำตัวเองเหมือนกันที่ เออ แม้ว่าจะออกกำลังกายก็ไม่ได้ช่วยเท่าไหร่นะคะ
สิ่งที่เหนื่อยไม่ใช่ไม่ใช่การไปถึงนู่นนะคือการขึ้นลงบันไดนะ หอบ
ขึ้นจากฝั่งมานะคะ ก็ประมาณเที่ยงนะคะ ก็เลยเลือกที่ไปหาอะไรทานกันนะคะ ที่ร้านชมนกคาเฟ่แอนด์รีสอร์ทค่ะ ตอนนั้นนะคะด้วยความที่หิวกันมาก พออาหารมาก็จัดการกินกันแบบไม่ได้ถ่าย vlog ไว้เลยนะคะ แล้วก็หลังจากนั้นก็มาเดินชมบรรยากาศในร้านนะคะ ก็จะมีบ่อปลาคราฟนะคะ แล้วก็มีนกแก้วนะคะ มีที่ตลกก็คือในคลิปเนี่ยเหมือนเพื่อนอะเดินไปใช่ไหม แล้วปลาคราฟอะคือเราไม่ได้มีอาหารนะ แต่แบบมันกับก็ว่ายตามกันเป็นฝูงเลยค่ะ แปลกดีอะค่ะ แต่ว่าก็หลังจากนั้นก็ซื้ออาหารให้ปลาคาร์ฟนะคะ รวมถึงนกแก้วนะคะ เดี๋ยวไปชมบรรยากาศกันค่ะ และเนี่ยนะคะ ก็คือมาให้อาหารนกแก้วนะคะ ก็คือให้เข้าไปในกรงได้เลยนะคะ แล้วก็ มีอาหารและแก้วคือเป็นมิตรมาก <laughs> คือเกาะหัวเกาะแขนอะไรเงี้ย คือกินเต็มที่เลย
ไม่ไหวแล้ว
ระหว่างทางกลับนะคะ ก็เปิดเจอในแมปนะคะ ว่าจะผ่านทางอุทยานพระพิฆเนศนะคะ ก็เลยแวะสักการะอุทยานพระพิฆเนศนะคะ โดยอุทยานพระพิฆเนศนะคะ ก็เป็นอุทยานที่มีรูปปูนปั้นที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยนะคะ ภายในอุทยานก็จะมีพิพิธภัณฑ์พระพิฆเนศหนึ่ง ร้อยแปด ปางนะคะ แล้วก็หอมหาเทพนะคะ ทั้งสามพระองค์นะคะ ก็คือพระพรหม พระวิษณุ และพระศิวะค่ะ เผื่อใครอยากจะไปสักการะแล้วก็ขอพรนะคะ ขอแวะอีกที่หนึ่งแล้วกันนะคะ ก็คือซุ้มต้นไผ่วัดจุฬาภรณ์วนารามนะคะ อันนี้ก็จะเป็นคล้ายๆที่ญี่ปุ่นเลยก็คือต้นไผ่โค้งเข้าหากันนะคะ เป็นจุดถ่ายรูปยอดฮิตของนครนายกเช่นกัน
ก่อนกลับกินราเมงนะคะ
ขอปิดทริปด้วยการกินราเมงที่ดอนเมืองก่อนกลับบ้านที่นครศรีธรรมราชนะคะ จบทริปอย่างเป็นทางการค่ะ ขอบคุณที่ติดตามชมมาจนถึงตอนนี้นะ